สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer cedia ครับ ตัว GLXi ปี 2002 ครับ สวยเลยคันนี้ เครื่อง 1.6 แน่นๆ เกียร์ออโต้ครับ สวยสมบูรณ์ เครื่องแน่นไม่เคยแก๊ส ไมล์น้อยด้วยเพียง 184,000 เท่านั้นเอง ถือว่าไมล์น้อยนะครับสำหรับรถรุ่นปีนี้ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยครับ รถบ้านแท้ 100% ไม่ใช่รถประมูล ประหยัดน้ำมัน เครื่อง 1,600 ซีซีครับ ไม่เคยแก๊ส เดินนิ่ง เรียบ เกียร์ออโต้เข้านิ่มทุกเกียร์ ไมล์แท้เพียง 184,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ภายในก็ยังสวยครับ ภายนอกก็เงางามตามรูปนี้เลย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ ล้อแม็ก Lenso แท้ครับ สีขาวพร้อมยางมิชลินทั้ง 4 เส้น ยางอะไหล่ก็มีให้ครบ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ ไม่ต้องรอเล่ม และยังรับประกันการโอนให้อีกด้วยครับ สบายใจหายห่วงได้เลย ภายในสะอาดแห้งหอมไม่ขาด แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงใช้งานได้ เพลงมีฟัง เปิดฟังเพลงไม่มีเหงาครับ ชิลๆ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบาน สีสวยรอบคันครับ สียังเงางาม โดยรวมแล้วยังสวยครับ ช่วงล่างนุ่มหนึบ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง คุ้มครบ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ และยังรับประกันการโอนให้ด้วยกับราคาสุดคุ้ม เพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้คุ้มๆครับ มารับรถเองมีค่าน้ำมันให้ด้วยนะครับ มีส่วนลดค่าน้ำมันให้ด้วย ตัวรถสภาพดี ก็ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับ ต่อหนักก็ขอผ่านก่อนครับ ราคานี้คุ้มแล้ว พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปดูรถนะครับ ทางเจ้าของมีบริการวิดีโอคอลดูกันก่อนได้ และก็มีบริการส่งด้วยนะครับ มีการส่งถึงที่เลย ยางอะไหล่ไม่แรงให้ครบ ห้องเครื่องสะอาดแห้งเลยทีเดียว สนใจสายตรงถึงผู้ขายตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ คุ้มๆอีกคันหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ